อ่ะพลอยก้มหัวลง ก้มหัวลงก้มหัวลงด้วย ก้มหัวลงก้มหัวลงด้วย
จุ๊บจุ๊บแก้มยายก่อน จุ๊บแก้มก่อน โอเค น่ารัก
ข่อยสิได้ฮู้ อะไร ห่วย เออ ข่อยก็ ข่อย เอาโทรไปหายายนางอยู่ ยายนางก็เลยว่า มันสิเข้าไปหาเจ้าอยู่ คือมันก็บ่ทันได้อันนั้นปานใดแหม เฮาก็บ่ได้ว่า <laughs> เออ ข่อยโทรเว้าแล้วก็ บัดนี้บ่ได้มิดดอก ฟังก่อน อาจจะเว้า เจ้าเว้ามันจบก่อน แล้วข่อยสิเว้าเจ้า มันเว้า อันแสดงว่าจำได้แล้ว เว้าเป็นเคลียร์ของน้องบัดมันลึก ยายกำลังคุยโทรศัพท์กับยายทองอยู่เนี่ย แล้ววันนี้อันพอแล้วมื้อนี้แม่นบ่ ให้ไปเลือกข้าวไว้ สิเฮ็ด เจ้าเฮ็ดข้าวต้ม ข้าวต้มมันโคนกับข้าวต้มผัดเด้อ ข้าวต้มหมกนั่น ย่าแตน ย่าแตนสิเป็นผู้เฮ็ด ข่อยจ้า ข่อยเห็นแล้ว ข่อยรู้แรงแล้วจ้า อันซุมนี่เพราะว่าเขารายงานอยู่ เออ ว่าเอานั่นเอานี่ คือข่อยฟังตลอดเด้จ้า ข่อยเบิ่งตลอดเด้จ้า ข่อยเข้าใจจ้า เออ สิเมีย สิซื้อเอาแนวอยู่แนวกินไปพร้อม ก็ เออ มันสิเป็นลักษณะนี่ล่ะ ก็คือสิซื้อเอาแมคโครพี่ไปเลย แม่น เพิ่นน่ะแต่งให้หมด หลวงพ่อสี่ แล้วก็ให้ไปหาพ่อใหญ่เหลียวเด้อ เก็บไว้อยู่เด้มื้อนั้นเห็นบ่ ถามลาวเด้อ เออ นั่นน่ะ เออ บ่ฮู้หยังดอก บัดนี้ข้อยสิไปซื้อแนวสังฆทานก่อน บอกมันนำเด้อ ถ้ามันอยากเฮ็ดให้ลูกสาวมันนำ ให้มันซื้อเป็นแนวแต่งเคียงแต่งหน้าแต่งตามานำให้ลูกมันนั่นน่ะ โอเค จ้ะ โอเค ดี พลอยไปแล้ว พลอยเพชรไปข้างล่างแล้ว พลอยกินหม่ำๆ เหรอคะ ไปเดี๋ยวยายพาไปตลาดกัน ไปตลาดรถไฟกัน ไปตลาดรถไฟกันเนาะ ยายจะพาไปซื้อผลไม้ไป เออ ไปซื้อของก่อน